นึ่งข้าวฮ้อนๆ ครับ คั่วบักพริก หอมมะเขือเทศ ตำแจ่วครับพี่น้องครับ เมนูเด็ดครับวันนี้ นึ่งปลาช่อนใส่ผัก คั่วพริก กระเทียม มะเขือเทศครับ ตำแจ่ว สุกแล้ว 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 สุกแล้ว